คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดย Basecamp 24 นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยบ่มเพาะธุรกิจจากอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่า CMU STEP นะคะ ได้มีการส่งเสริมผู้ประกอบการร่วมพัฒนา EasyKids Robotics จากบริษัท EasyKids Robotics ศูนย์การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมและนวัตกรรมหุ่นยนต์ คว้ารางวัลชนะเลิศสาขา Incubatee Awards for Promising Entrepreneur ในงาน Thai-BISPA Day 2023 ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมหน่วยบ่มเพาะธุรกิจและอุทยานวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ ในหัวข้อ Low Carbon Economy นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในรางวัลที่แสดงถึงความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด จากการสร้างสรรค์ผลงานจนสามารถเป็นที่ยอมรับ สอดรับกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมค่ะ ทั้งยังช่วยเปิดโอกาสในการแข่งขันในเวทีระดับภูมิภาคต่อไปด้วยนะคะ สำหรับพิธีมอบรางวัลไทยบิสปาอวอร์ดนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นเวทีที่เปิดให้แก่ผู้ประกอบการ ภายใต้การดูแลของหน่วยบ่มเพาะธุรกิจ หรืออุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีศักยภาพเพื่อส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศค่ะ รวมถึงการเสนอชื่อดังกล่าวนะคะ เข้าสู่การประกวดในระดับนานาชาติ โดยสาขาผู้ประกอบการดีเด่นในแต่ละด้าน 3 รางวัลค่ะ สำหรับ EasyKids Robotics นะคะ เป็นการสร้างสรรค์ผลงาน ศูนย์การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมและนวัตกรรมหุ่นยนต์ ได้รับรางวัลในสาขา Incubatee Awards for Promising Entrepreneur นะคะ ซึ่งได้มอบให้แก่ผู้ประกอบการที่มีความโดดเด่นในด้านของความพร้อมทางศักยภาพรอบด้านค่ะ โดยผลงาน EasyKids Robotics นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่จะสอนให้น้องๆได้ลงมือทำทดลองและแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ให้น้องๆนะคะ ได้เจอโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาบ่อยๆ ทำให้เกิดการพัฒนาตัวเอง เกิดความมั่นใจ แล้วก็ไม่หนีปัญหาค่ะ น้องๆจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เรียนรู้ได้ถึงที่มาที่ไปของปัญหา สาเหตุ รวมถึงค่อยๆหาวิธีแก้ไข หากวิธีนี้ไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะ ซึ่งทักษะนี้นะคะสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของคนเราได้ ทำให้รู้สึกว่าทุกๆปัญหาเนี่ยย่อมมีทางออกเสมอ เป็นการสร้างพื้นฐานทางความคิดจิตใจให้เข้มแข็ง มีความพยายามมากขึ้น ให้น้องๆนะคะ สามารถที่จะต่อยอดไปได้ในทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามหาวิทยาลัย การทำงานในอนาคต หรือการทำอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ ภายใต้แนวคิดเรียนสนุกเข้าใจง่าย ได้ประสบการณ์ เน้นการลงมือทำ ทดลอง และแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองค่ะ ทั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามการบ่มเพาะผู้ประกอบการ การขับเคลื่อนกลไกสำคัญเศรษฐกิจประเทศ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการในทุกระดับ ด้วยโปรแกรมบ่มเพาะธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบ โดย Startup Ecosystem แบบครบวงจร 24 ชั่วโมง ที่ Basecamp 24 จากอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page นะคะ Basecamp 24 ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast